เทคโนโลยีการจำลองยุทธ์และฝึกเสมือนจริง 1 ใน 5 เทคโนโลยีเป้าหมายของสทป.ระบบเครื่องช่วยฝึกเสมือนจริง เป็นเครื่องจำลองการฝึกปฏิบัติการทางทหาร โดยไม่ต้องนำกำลังและยุทโธปกรณ์เข้าทำการรบจริง ใช้สำหรับฝึกกำลังพลและเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เข้าใจกลไกการทำงาน สร้างความคุ้นเคย และเกิดความชำนาญทางยุทธวิธี ใช้อาวุธประจำกายและยุทโธปกรณ์ที่มีราคาสูง สทป.จึงได้ดำเนินโครงการวิจัยและพัฒนาระบบเครื่องช่วยฝึกเสมือนจริง Virtual Simulation เพื่อใช้สนับสนุนการฝึกกำลังพลให้มีความรู้ และพัฒนาทักษะในการใช้ระบบอาวุธประเภทต่างๆ ออกแบบสร้างทดสอบใช้งานและบำรุงรักษาเองได้ภายในประเทศ ทั้งในส่วนฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และระบบสนับสนุนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องสำหรับพัฒนากำลังพลของกองทัพ ให้มีความชำนาญในการใช้ระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ และความชำนาญในภูมิประเทศของพื้นที่ปฏิบัติการ ระบบสนามฝึกยิงปืนเสมือนจริง ShootingSimulation องค์ประกอบระบบสนามฝึกยิงปืนเสมือนจริง สถานีครูฝึก โปรแกรมการบริการจัดการฝึก โปรแกรมทบทวนการฝึก โปรแกรมสื่อการสอน โปรแกรมต้นแบบบทเรียนการฝึก และแบบฝึกหัด ระบบช่วยฝึกขับรถถัง VT4 TankSimulation เป็นซอฟต์แวร์ติดตั้งได้บนคอมพิวเตอร์ทั่วไปและระบบทัชสกรีน จำลองห้องพลขับ ห้องพลยิง ห้องผู้บังคับรถแบบ Interactive การทำงานแผง control สวิตช์และระบบอิเล็กทรอนิกส์เสมือนจริง มีคู่มือการซ่อมบำรุงและคู่มือการใช้งานปุ่มต่างๆ ภายในตัวรถ ระบบจำลองฉากสถานการณ์ฝึก EOD Robot EOD Robot Simulator และคู่มืออิเล็กทรอนิกส์ เป็นซอฟต์แวร์ใช้งานง่าย ติดตั้งได้บนคอมพิวเตอร์ทั่วไป มี 3 ฉากสถานการณ์สำหรับฝึกผู้บังคับหุ่นยนต์ ฉากเขาวงกต ฉากควบคุมสิ่งกีดขวาง ฉากค้นหาวัตถุต้องสงสัย รองรับการใช้งานอุปกรณ์ควบคุมจริง มีมุมมองกล้องของหุ่นยนต์ทั้ง 4 ตัวแบบเสมือนจริง ระบบคู่มืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับหุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิด คุณลักษณะเป็นซอฟต์แวร์ติดตั้งได้บนคอมพิวเตอร์ทั่วไป และรองรับระบบ Android ระบบประกอบด้วย 5 เมนูหลัก คือ 1. คุณสมบัติตัวหุ่นยนต์ 2. การจัดเตรียมก่อนการใช้งาน 3. การใช้งานหุ่นยนต์และอุปกรณ์ควบคุม 4. การจำลองการควบคุมด้วยจอยสติ๊ก 5. การประสานงานแจ้งซ่อมบำรุง ระบบ SWARETRAINING รถยิงจรวด รุ่น DTI 1G คุณลักษณะเป็นซอฟต์แวร์ติดตั้งได้บนคอมพิวเตอร์ทั่วไป และระบบทัชสกรีนเป็นซอฟต์แวร์สำหรับฝึกพลประจำรถยิงจรวด เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญก่อนใช้งานจริง ระบบประกอบด้วย 7 เมนูหลัก 1. Introduction 2. Component 3. Operation 4. Maintenance 5. Part List 6. Firing Table 7. Document มีฟังก์ชัน Interactive สำหรับดูชิ้นส่วนรถยิงจรวด รถโหลด และลูกจรวด โครงการประยุกต์ใช้แผนที่สถานการณ์ร่วม เพื่อจำลองภารกิจการช่วยเหลือทางทหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน การนำ UAV มาถ่ายทอดสัญญาณ ขณะทหารปฏิบัติภารกิจฉุกเฉิน จากนั้นจึงใช้เทคโนโลยีการสร้างตัวแบบและการจำลอง เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสั่งการที่ศูนย์ควบคุม และสั่งการในพื้นที่ห่างไกลได้ออกคำสั่ง รวมถึงการตัดสินใจต่อการปฏิบัติภารกิจฉุกเฉิน ให้ทหารที่ปฏิบัติการในพื้นที่ รับคำสั่งไปปฏิบัติได้ทันที การสื่อสารข้อมูลในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทางทหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน การเตรียมความพร้อมก่อนเกิดอุทกภัย UAV จะทำหน้าที่บินถ่ายภาพพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะเกิดอุทกภัยตามหลักการลาดตระเวน พร้อมกรรมวิธีการเฝ้าตรวจและการสำรวจภาคพื้นเพื่อความถูกต้องของข้อมูลในการจัดเตรียมแผนที่สถานการณ์สามมิติ การเข้าบรรเทาเหตุอุทกภัยด้วย UAV ที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนเพื่อสื่อสารสัญญาณข้อมูลจากอุปกรณ์สื่อสารสัญญาณแบบพกพา แมนแพ็ค จากพื้นที่เข้าสู่ระบบอำนวยการปฏิบัติแบบเคลื่อนที่ห่างออกไปได้ถึง 150 กิโลเมตร เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล ภาพ หรือวิดีโอก่อนส่งข่าวสารที่ได้ผ่านโครงข่ายการสื่อสารปกติเข้าสู่ศูนย์อำนวยการสถานการณ์ฉุกเฉิน เทคโนโลยีการจำลองยุทธ์และฝึกเสมือนจริง เป็น1ใน 5 เทคโนโลยีเป้าหมายของสทป.ที่ส่งเสริมและสนับสนุนการฝึกอบรม การค้นคว้าวิจัย ในการพัฒนาให้เหมาะสมกับการจำลองยุทธทางทหารและฝึกเสมือนจริง ซึ่งจะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของทั้ง 3 เหล่าทัพ